สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ตามมาให้แล้วนะครับกับคันแอร์เกียร์ Top Snakehead นะครับของน้านิกอามันโดตัวนี้ก็แฟนคลับน้านิกนี่น่าจะต้องเห็นประจำนะครับออกทุกคลิป นะครับออกทุกสื่อนะครับใช้ดีนะครับตัวนี้ตีผิวๆเลยนะครับ อ้าวผมว่าแฟนคลับน้านิกนี่ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะตัวนี้นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยแล้วกัน ตัวนี้ไปขอแบ่งเขามานะครับไปขอแบ่งเขามาได้มาสปิน3คันเบส3คันเท่านั้นนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับหรือว่าเป็นแฟนคลับน้านิกอามันโดนะครับรีบจัดด่วนๆนะครับกับแอร์เกียร์นะครับ Top Snakehead นะครับ อ่ะมา เริ่มจากคัน base ก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มที่ด้ามเลยนะครับด้ามก็จะเป็นทรง ด้ามเต็มนะครับเป็นด้ามไม้ก๊อกนะครับด้ามเต็มนะครับท้ายก็เป็นโลโก้แอร์เกียร์นะครับ receipt แต่งนี่ จับแล้วก็ sense ไวครับ sense จะไวมากตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับลายเซ็นนะนิกอามันโดนะครับ นี่ครับสวยเลยก็ออกแนววินเทจตัวนี้ออกแนวคลาสสิกแล้วกันนะครับ ตัวนี้ออกแนวคลาสสิกก็สำหรับคนที่ชอบแนววินเทจวินเทจนะครับคนที่ชอบใช้พวกคันเซนคอยนะครับอารมณ์ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง sense ถึงเรื่องความนิ่มนะครับผมบอกได้เลยว่ากินขาดแน่นอนครับ นะเพราะว่าผมก็เคยใช้มาโอ้โหมันพูดไม่ถูกครับอ่ะมาว่ากันต่อครับกับเจ้า Air Gear Top Snakehead นะครับนี่มาพร้อมลายเซ็นนะนิกเหมือนเดิมนะครับความยาว6ฟุต8ท่อนเดียวนะครับทั้ง spin ทั้ง base นะครับ weight เดียว65นะครับก็เป็น weight แบบ weight กลางๆนะครับเน้นใช้งานครอบคลุม นะครับคนที่ชอบเดินหนอนนะครับตีกบยางปลายผิวๆนะครับไม่ชอบคันแข็งกระด้างนะครับผมแนะนำว่าจัดตัวนี้ได้เลย นะครับและข้อสำคัญคือเป็นไกด์ฟูจิยกชุดนะครับ อย่างหล่อนะครับอย่างหล่อแล้วก็คันน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับ สวยครับบอกได้เลยว่าสวย นะครับสำหรับต้องเป็นพวกคนที่ชอบแนววินเทจด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าชอบแนวสปอร์ตแล้ว ก็จะดูว่ามันดูแบบโบราณหน่อยแต่สำหรับคนที่ชอบแนววินเทจนะครับพวกคนที่ชอบสไตล์เซนคอยนะครับ แนวเดียวกันครับนะแต่ว่าเรื่อง sense เรื่องความพิ้วเนี่ยผมให้กินขาดเลยแล้วก็เรื่องราคารับรองนะครับ หายห่วงนะครับนั่นนี่แกจัดให้นะครับหายห่วง อ้าวมา ราคานะครับ 1,790 บาทนะครับ 1,790 บาทบวกค่าส่ง EMS 50 บาทนะครับก็จะเป็น 1,990 บาทส่งตรงถึงหน้าบ้าน ย้ำนะครับผมได้มาแค่อย่างละ3คันนะครับฉะนั้นถ้าช้าก็ตามนั้นนะครับ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะโอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิม ครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ นะเอา spin หรือเอา bait ก็พิมพ์มาเลยนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจัดการให้นี่เห็นไหมครับไกด์ฟูจินะทำเป็นเล่นไหมนะครับราคาไม่ถึง 2,000 ไกด์ฟูจินะครับ บอกแล้วนะนี่แกจัดให้เต็มๆนะครับ นะโอเค งั้นก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับมือล่าช่อนนะครับห้ามพลาดนะครับมือกระสูบห้ามพลาดนะครับชะโดได้ไหมผมว่าไหวนะครับแต่ว่ามันสำหรับคนที่ชอบใช้คันอ่อนนะ คือแต่ละคนสไตล์การตกก็จะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็เลือกให้เข้ากับตัวเราแล้วกัน นะโอเคงั้นเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ